ลูกกับพี่เบมอ่ะมองพ่อก่อน อ่ะเอ็มมองพ่อ อ่ะมองพ่อ
<laughs>
เออ คือขี้เหร่แบบว่า
มันแต่งตัวให้หัวโลกค่ะ
ไป
ทำไหม เอาแบบว่า
เอาไหม
เอาทางนี้มา
ไป มาเดินมา
หนูก็หามาถึงกับหนูละกลุ่ม มาถึงจอก
ระวังเจ็บคอนะ
ไหน
โน่น
ไหนหมาจิ้งจอกอยู่ไหน
กงมัน
มันมีด้วยเหรอ
นี่
หมาป่านะ มันไม่กัดเหรอ
ค้างไว้
หมา
ไม่กง
ไหนอะ
มันไม่กง
เป็นไรอ่ะ
มันจะกัดคน
หมาชอบกัดเหรอ
อันที่จริงมันสามตัวรถเหยียบสายแลนไปถึง
อ๋อหมาตัวนี้
หมาหิมะ
อุ้ยชอบหมาแบบเนี้ย
หมาหิมะ
หมาของใครอ่ะ
นี่
ไปไป
บอดี้ ไรบนเลย